ไม่ใช่เมนูโปรดนะคะ แต่ก็กินบ่อยค่ะ น้ำพริกกะปินะคะ วันนี้ได้สะเดามาชูโรง อร่อยแน่ค่ะ มาค่ะทุกคน หลังจากลุ้นคุณนุ้ยนะ ลุ้นคุณนุ้ยเสร็จแล้ว ก็มาตำน้ำพริกกะปิกินสักครกหนึ่ง โอ้ยแก้วกาแฟ พงเพลงพงเพลงไม่ดี อย่าดังสิ ต้องมา ทำกับข้าวข้างนอกนะทุกคน เพราะว่าทำเสร็จจะได้ไปตักน้ำในบ่อมาล้างของหมดเลย เพราะว่าน้ำไม่ไหล อืม น้ำพริก สี่กษัตริย์นะคะทุกคน มี บักฮอด มีต้นสน มีขี้หนูสวน แล้วก็ จินดาขาดไม่ได้นะคะ จินดามันก็จะเผ็ดหน่อย อ้าว อย่าซี่ คุณนุ้ยก็มีอะไรให้เราลุ้นอยู่ตลอด ไม่รู้ว่าเป็นคอนเทนต์หรือไม่ได้เรื่องได้ความจริงๆนะ แต่ก็สนุก <laughs> ลุ้นไปด้วยสนุก นี่ทุกคนมะเขือยังอ่อนอยู่เลยทุกคน แต่ย่าไม่ชอบกินมัน ไม่อร่อย มันไม่เหมือนมะเขือเจ้าพระยานะ มะเขือเนี้ยเขาให้มาปลูกแล้วมันก็เสือกดก เสือกติดตลอดปีด้วยทุกคน จะฟันทิ้งก็เสียดาย ถ้าเอามาทำน้ำพริกอย่างเงี้ยเราก็โอเคพอกินได้ก้อมแกล้มเกินไป ปอกเปลือกทิ้งด้วยนะเอาแต่เม็ด ย่าก็ขยันนะทุกคนก็เลยจะตำเยอะหน่อยแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ อยากกินก็จะได้เอาออกมากิน เมื่อวันก่อนตำพริกเผาย่าก็เอาไว้นิดเดียว หมดไปแล้วค่ะ กินน้ำปลาเปลืองเหมือนกันนะเนี่ย ตะกี้นี้เป็นน้ำพริก เอ้ยเป็นอะไรเป็น น้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำปลา บีบมะนาว มะนาวสามลูก หั่นแล้วก็เลยใส่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมันยังไงเดี๋ยวมาชิมกันอีกทีหนึ่ง ขอสักหน่อยนะ ผงนัวค่ะ เอาแล้ว ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวชิม เดี๋ยวชิมค่ะ เดี๋ยวชิม ขอชิมหน่อย อืม อร่อย อร่อยเลิศ อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว นี่ ได้แล้วน้ำพริกกะปิ กินยาวเลยนะเนี่ย เข้มข้น โอเคอีนี้เอาไว้อย่างนี้ไว้คลุกข้าวทุกคน นี่ได้แล้วน้ำพริกกะปิ ส่วนผักนะคะ ย่าก็สะเดา แค่นี้พอแล้วค่ะ น้ำพริกกะปิอ้าว <laughs> มีขี้หนูสวนหลงอยู่เม็ดหนึ่งทุกคน โอเคนะคะทุกคน ฝากกด love กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าหน่อยนะคะ สักหนึ่งไลค์หนึ่ง love นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย